สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องที่จริงๆใกล้ตัวมากนะครับ ระบบกรรมสิทธิ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่มันส่งผลต่อ ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี่แหละครับ อันนี้เราดูจากตำราเศรษฐศาสตร์กันเลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญมากๆ แต่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ
ครับยังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชายหาดบางแห่งเนี่ยเราเข้าไปเดินเล่นได้ฟรีๆเลย แต่บางที่ อ้าวต้องเป็นลูกค้าโรงแรมเท่านั้น
อือหือ
หรืออย่างปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆ ฝุ่น PM 2.5 ที่มาจากการเผาในที่เกษตร เอ๊ะ ใครควรจะต้องรับผิดชอบกันแน่ อะไรทำนองนี้
ทั้งหมดนี้แหละค่ะ มันโยงกับเรื่องกรรมสิทธิ์ที่เราจะคุยกัน เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันว่ากรรมสิทธิ์รูปแบบต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเอกชนของส่วนรวมที่เรียกว่าทรัพยากรร่วม หรือของรัฐเอง มันส่งผลต่อการใช้ทรัพยากรแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
ครับ แล้วก็แนวทางการจัดการแก้ไขมันต่างกันยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะแนวทางมันก็จะต่างกันไปตามรูปแบบกรรมสิทธิ์เลย
งั้นเริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย นอกจากเรื่องการดำรงชีวิตแล้ว มันสำคัญยังไงอีกในเชิงเศรษฐศาสตร์ครับ
โอ้โห สำคัญมากค่ะ ต้องบอกว่ามันคือรากฐานของเศรษฐกิจเลยนะคะ เป็นทั้งปัจจัยการผลิต เป็นพลังงาน เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจด้วย แล้วก็เป็นที่รองรับของเสียต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับผม
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ ถ้าสิ่งแวดล้อมดี สุขภาพคนก็ดีตามไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ เศรษฐกิจโดยรวมมันก็จะหมุนเวียนได้ดีขึ้น
อือหือ
แต่ปัญหาหลักๆ เลยก็คือกรรมสิทธิ์เนี่ยทรัพยากรพวกนี้ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยชัดเจนหรือมีลักษณะเฉพาะตัว มาเลยนำไปสู่การจัดการที่ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
อ๋อ ความไม่ชัดเจนของกรรมสิทธิ์นี่เอง ที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวของตลาดที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่เลยค่ะ ภาวะที่กลไกตลาดมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จัดสรรทรัพยากรได้ไม่ดีพอ ส่วนหนึ่งก็เพราะปัญหากรรมสิทธิ์นี่แหละ
ครับ แล้วปัญหามันมีรูปแบบไหนบ้างครับ ที่เกี่ยวกับกรรมสิทธิ์เนี่ย
หลักๆ ที่เราคุยกันในตำราเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะแบ่งได้ประมาณ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ จากลักษณะของกรรมสิทธิ์เลย คือมีเรื่องสินค้าสาธารณะหรือ Public Goods แล้วก็มีโศกนาฏกรรมของทรัพยากรร่วมหรือ Tragedy of the Commons
ครับ
และสุดท้ายคือผลกระทบต่อบุคคลอื่นหรือ externalities ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่สินค้าสาธารณะก่อนเลย ลักษณะเด่นๆของมันคืออะไรนะครับ
ค่ะ สินค้าสาธารณะเนี่ยหลักๆ เลยคือมี 2 อย่าง 1 คือกีดกันคนอื่นไม่ให้มาใช้ไม่ได้ non exclusible 2 คือพอมีคนใช้แล้วมันก็ไม่ได้หมดไป หรือคนอื่นก็ยังใช้ได้อยู่ non rival
อ๋อ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น อากาศสะอาดที่เราหายใจเข้าไปที่ได้จากป่าไม้ หรือแสงสว่างจากประภาคารที่เรือทุกลำเห็นได้เหมือนกัน
ครับ และปัญหาของสินค้าสาธารณะนี่คืออะไรครับ
ปัญหาหลักเลยคือ พอเรากีดกันคนไม่ได้ทุกคนก็อยากจะใช้ฟรีใช่ไหมคะ เกิดปัญหาที่เรียกว่า free rider
คนรอใช้ฟรี
ใช่ค่ะ คนรอใช้ประโยชน์อย่างเดียว เอกชนก็เลยไม่ค่อยมีแรงจูงใจจะลงทุนผลิต หรือดูแลรักษาสินค้าพวกนี้
อืม แล้วใครจะมาทำล่ะครับทีนี้
ส่วนใหญ่ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐค่ะ ที่จะเข้ามาจัดหาหรือดูแล เช่น สร้างสวนสาธารณะ ปลูกป่า หรือออกมาตรการควบคุมมลพิษ อย่างการห้ามเผาในที่โล่ง
เข้าใจครับ ทีนี้พอมีลักษณะกีดกันไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าทรัพยากรนั้นมันมีจำกัดใช้แล้วหมดไปล่ะครับ มันจะต่างออกไปไหม
อันนั้นล่ะค่ะ จะนำไปสู่ปัญหาใหญ่อีกอย่างที่เราเรียกว่า โศกนาฏกรรมของทรัพยากรร่วมหรือ tragedy of the commons
โศกนาฏกรรมของทรัพยากรร่วม
ใช่ค่ะ ลักษณะคือกีดกันคนไม่ได้เหมือนสินค้าสาธารณะเลย แต่ว่ามันแข่งแย่งกันใช้ rival คือยิ่งมีคนใช้ทรัพยากรก็ยิ่งร่อยหรอลง
ตัวอย่างชัดๆ เลยก็เช่น พวกปลาในทะเลเปิดใช่ไหมครับ ที่ใครๆก็เข้าไปจับได้
ถูกต้องค่ะ ทุกคนก็มีแรงจูงใจที่จะเร่งจับให้ได้มากที่สุด เร็วที่สุด เพราะกลัวว่าถ้าตัวเองไม่จับเดี๋ยวคนอื่นก็มาจับไปหมด
สุดท้ายก็คือแย่งกันใช้จนทรัพยากรมันหมดหรือเสื่อมโทรมไป
ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างที่กระทบพวกเรามาก ๆ ก็คือ ชั้นบรรยากาศโลกกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี่แหละค่ะ ก็ถือเป็นทรัพยากรร่วมเหมือนกัน
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลย แล้วแนวทางแก้ไขปัญหาทรัพยากรร่วมแบบนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลากหลายแนวทางเลยค่ะ ตั้งแต่พยายามกำหนดกรรมสิทธิ์ให้มันชัดเจนขึ้น เช่นการกำหนดโควต้าการจับปลา หรือการให้สัมปทานไปเลย
ครับผม
หรืออาจจะใช้กลไกตลาดเข้ามาช่วย อย่างระบบซื้อขายสิทธิ์ในการปล่อยมลพิษ ที่เรียกว่า Cap and Trade ที่ EU เขาใช้กัน
Cap and Trade นี่คือยังไงนะครับ
คือเขาจะกำหนดเพดานการปล่อยมลพิษโดยรวมก่อน cap แล้วก็จัดสรรสิทธิ์ในการปล่อยให้กับบริษัทต่างๆ ถ้าบริษัทไหนปล่อยน้อยกว่าสิทธิ์ที่ได้ ก็เอาสิทธิ์ส่วนที่เหลือไปขาย เทรดให้บริษัทที่ปล่อยเกินได้ค่ะ
อ๋อ เป็นการสร้างตลาดซื้อขายสิทธิ์ขึ้นมานั่นเอง
ใช่ค่ะ หรืออีกแนวทางที่สำคัญมากในบริบทไทยก็คือ แนวคิดเรื่องสิทธิชุมชนในการจัดการทรัพยากร อย่างป่าชุมชน ที่ให้ชุมชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมดูแล
แต่ป่าชุมชนนี่ก็ยังต้องอาศัยการรับรองจากรัฐอยู่ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยังไงก็ต้องมีกลไกของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องในการรับรองสิทธิ์ตรงนี้
ครับผม ชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงประเด็นสุดท้าย ผลกระทบต่อบุคคลอื่น หรือ externalities อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือสถานการณ์ที่การกระทำทางเศรษฐกิจของคนคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันส่งผลกระทบไปถึงคนอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการตัดสินใจนั้น ๆ เลยค่ะ
อือหือมีทั้งผลดีผลเสียหรือเปล่าครับ
มีทั้งสองแบบเลยค่ะ ถ้าเป็นผลเสียเราเรียกว่า negative externalities เช่น โรงงานปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ คนที่อยู่ท้ายน้ำที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการผลิตเลย ก็ได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพไป
ต้นทุนตรงนี้โรงงานไม่ได้แบกรับ แต่สังคมโดยรวมต้องรับไป
ใช่ค่ะ ส่วนผลดีหรือ positive externality ก็มี เช่นการเลี้ยงผึ้งของสวนหนึ่งอาจจะช่วยผสมเกสรให้กับสวนผลไม้ที่อยู่ข้างเคียงได้ โดยที่เจ้าของสวนผลไม้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ปัญหาของ externalities นี่คืออะไรครับ
ปัญหาก็คือคนเรามักจะตัดสินใจโดยคำนึงถึงแต่ต้นทุนและผลประโยชน์ของตัวเองใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เกิดกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อคนอื่นมากเกินไป ในขณะเดียวกัน กิจกรรมที่ส่งผลดีต่อคนอื่นก็น้อยเกินไป เพราะคนทำไม่ได้คิดถึงประโยชน์ที่คนอื่นจะได้รับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
แนวทางแก้ที่นิยมใช้กันก็คือการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เข้าไปปรับแรงจูงใจค่ะ อย่างกรณีผลเสียก็อาจจะใช้ภาษีสิ่งแวดล้อมหรือค่าปรับ
เพื่อให้ผู้ก่อมลพิษต้องรับผิดชอบต้นทุนทางสังคมมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ส่วนกรณีผลดีก็อาจจะใช้เงินอุดหนุนเพื่อจูงใจให้คนทำกิจกรรมนั้นมากขึ้น
ครับผม ชัดเจนเลยครับ ทีนี้ถ้าเรามองภาพให้ใหญ่ขึ้นไปอีก อย่างเรื่องภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เป็นปัญหาระดับโลกเลย อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องกรรมสิทธิ์ที่เราคุยกันยังไงบ้างครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงและซับซ้อนมากค่ะ เพราะชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันมีลักษณะเป็นทั้งสินค้าสาธารณะ แล้วก็ทรัพยากรร่วมในระดับโลกเลย มาตรการรับมือโลกร้อนหลักๆ มี 2 แนวทางคือการเยียวยา mitigation คือพยายามลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ครับ
กับอีกทางคือการปรับตัว adaptation คือเตรียมรับมือกับผลกระทบที่มันเลี่ยงไม่ได้แล้ว
การเยียวยาหรือลดการปล่อยก๊าซเนี่ยดูจะยากเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ เพราะมันเป็นปัญหาระดับโลก
ยากมากค่ะ เพราะเจอปัญหาฟรีไรเดอร์เต็ม ๆ เลย แต่ละประเทศก็มีแรงจูงใจน้อยที่จะลดการปล่อยก๊าซอย่างจริงจัง เพราะถึงตัวเองลด แต่ประเทศอื่นไม่ลด มันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์ แถมยังมีต้นทุนทางเศรษฐกิจสูงอีก
อือหือ
ส่วนการปรับตัวล่ะครับ
การปรับตัวเนี่ยถึงแม้จะจำเป็น แต่ก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่ๆ ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะการแย่งชิงกรรมสิทธิ์ หรือการเข้าถึงทรัพยากรที่มันจะขาดแคลนมากขึ้นในอนาคต อย่างเช่น แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำข้ามแดนอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ อย่างความตึงเครียดที่เราเห็นข่าวกัน เรื่องการจัดการแม่น้ำสายสำคัญสำคัญในแถบเทือกเขาหิมาลัย หรือแม้แต่ในลุ่มน้ำโขงเองที่มีหลายประเทศใช้ประโยชน์ร่วมกัน ครับผม น่าคิดมากครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องคำสาปจากทรัพยากร หรือ resource curse ที่บอกว่าบางประเทศเนี่ยรวยทรัพยากรมากๆ แต่กลับไม่ค่อยพัฒนาเท่าที่ควรมันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก มีคำอธิบายหนึ่งในทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า โรคดัชหรือ Dutch disease ค่ะ
โรคดัช
ค่ะ คือภาวะที่พอประเทศมีรายได้จากการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากๆ เนี่ย มันทำให้ค่าเงินของประเทศนั้นแข็งค่าขึ้น
ครับ
พอค่าเงินแข็ง มันก็ไปกระทบกับความสามารถในการแข่งขันของภาคส่วนส่งออกอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ทรัพยากร เช่น สินค้าอุตสาหกรรม หรือเกษตรแปรรูปทำให้ส่งออกได้ยากขึ้น เศรษฐกิจโดยรวมก็เลยอาจจะเติบโตช้าลง
อ๋อ เป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นในมิติทางการเมือง ถ้าประเทศนั้นมีสถาบันทางการเมืองที่อ่อนแอ การมีทรัพยากรเยอะๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงได้ เกิดการแย่งชิงผลประโยชน์จากทรัพยากรกันระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆ หรือแม้กระทั่งกลุ่มติดอาวุธ ที่อาจจะไปร่วมมือกับบรรษัทข้ามชาติเพื่อหาประโยชน์ จนบานปลายเป็นสงครามกลางเมืองก็มีให้เห็นค่ะ
โห ฟังดูแล้วระบบกรรมสิทธิ์นี่มันโยงใยไปถึงเรื่องใหญ่ ๆ ทั้งเศรษฐกิจ สังคมการเมือง ความขัดแย้งระดับประเทศ ระดับโลกได้เลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ สรุปได้ว่าระบบกรรมสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเอกชน ชุมชนหรือรัฐ มันคือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มันเป็นตัวกำหนดว่า ใครจะเข้าถึงทรัพยากรได้ ใครจะใช้ประโยชน์ได้ แล้วเราจะมีแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไง ความไม่ชัดเจน หรือลักษณะเฉพาะของกรรมสิทธิ์อย่างที่เราคุยกัน มันก็นำไปสู่ปัญหา ความล้มเหลวของตลาด ทั้งเรื่องสินค้าสาธารณะ ทรัพยากรร่วม หรือผลกระทบภายนอก
ครับ
เพราะฉะนั้นการออกแบบระบบกรรมสิทธิ์และการบังคับใช้กฎเกณฑ์ต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคอย่างเดียว แต่มันสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับเรื่องของอำนาจทางการเมือง และสถาบันทางสังคมด้วยค่ะ
ครับผม ชัดเจนมาก ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อกรรมสิทธิ์และการบังคับใช้ต่างๆ เนี่ยมันมักจะผูกอยู่กับอำนาจของรัฐเป็นหลัก แล้วถ้ามันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเข้าครอบครองที่ดิน หรือ land grabbing โดยบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่มากๆล่ะครับ
อือฮึ
ซึ่งการครอบครองนั้นทำให้บริษัทมีอำนาจควบคุมทรัพยากร และเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้น ๆ ได้อย่างเกือบจะเบ็ดเสร็จเลย โดยที่บางทีรัฐเองก็อาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าไปแทรกแซงตามสัญญาที่เคยทำไว้
ค่ะ
คำถามคืออำนาจในการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่แท้จริงในพื้นที่เหล่านั้น มันกำลังเปลี่ยนมือไปสู่บริษัทเหล่านี้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ